สบายดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อวันนี้บ่าวเอมาเปิดคลิปอยู่บ้านต่างๆเนาะพี่น้องเพราะว่า <coughs> ว่าสกลเป็นส่วนมาดินบ้านต่างๆเนาะเพราะว่ามีอายทางอเมริกาเพิ่นสิมาดินบ้านต่างๆพี่น้องก็ได้ว่าสกลส่วนมาเฮ็ดเป็ดเฮ็ดของกินของอย่างนะพี่น้องมาเป็น
ผู้ซอย
ผู้ซอย มาสดมาเป็นขี้ขามาเป็นที่เนาะ <coughs> เป็นผู้ซอยเนาะกับมาลุ้นกันมาไพ่สิมาไหนเนาะมีพี่ต่อครับพี่ต่อได้เป็นพระมาเนาะแม่นแต่ว่า
โอ้มาชูน่ะ
โอ้ยว่าสุกข้าก็เห็นหนาก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน สบายดี
ลุยหากระถ่ายคลิปน้ำกันสบายดีว่ะเอถ่ายคลิปน้ำกันตลอด
แม่นบ่
คุณด้วยอยู่นะอาจจะเด้อยู่นะขอเด้
น่าจะสมบ่โอ้ไปลงสนะ
เออ
บรรยากาศดีแห้งมาอยู่นี่ โอ้
นี่ก็
เมาแล้วก็โลลงเลยนี่
น่าจะล่มออกมา
น้ำเคี้ยวอย่างเงี้ยเลยปะ
น้ำเจียวมันห่อนลาย
ปลามีแต่ว่านี่
มีดหรอปะ
มาเลยอายเด้อเฮ็ดเลือดแปลงเลยนี่
ตึกกิน
เมากับบ้านแห่ด้วยนี่
ครบเบิดแล้วบ่เครื่องเฮ็ดเลือด
ให้พี่ต่อ
บรรยากาศพี่น้องเลยต้น
แม่มีนายถั่วดินอยู่ป่ะแม่
อู้บรรยากาศโคตรดีปะ
มีถั่วดินอยู่ป่ะ
อะไรกับไปดินอยู่อันนะตูบ
พี่ต่อสื่อรักมากเลยคนนั้นนะโบน้ำปลาครับ
มีอันไม้เปื่อยไว้เนาะกูใส่เสาปูนแบบเพิ่งไปนี่
เรื่องง่ายๆไม่ซักเองทศเองถือ
เป้าแถวอะฮะ
เองถือกับน้ำ
โอ้
ไปไปให้
มาปะให้เห็นน้องสวยบ่สิมาบ่ได้นี่แล้วพี่น้องตอนนี้เราก็คั่ว
เอาเลย
ใช่
เป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็ดละบาวรอนปาดกับบาวรอนเบิ่งคลิปนี้กะหากบอกบาวรอนนี่เด้อ
ยังไม่เลยเนี่ย
บอก
คือหนุกเป็ดนี่มาจ่อยโพด
เอา
จะห้ามมันเลยบอก
เปลี่ยน
อืม
เขียงอีแม่เอาออกไปหนอกมันเหรอ
เหลือแต่กระดูกมา สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สตีฟ เออสาวอาสตีฟ
สะอาด สบายดีพี่น้องเอฟซีแล้วบ้าเอ
มึงร้อนบ่เองมึงร้อนบ่
ลกไว้ไว้ตี
หลอก
เมืองผู้สาวจบงามรถคนเป็ดกับบหลอน
เป็ดไอ้กลได้มันเป็ดข่อยดู
มัน
มาเป็ดน้ำกลได้ไปซื้อ
เหมือนเสร็จเมนู
เดือดแปลง
สวัสดีพี่น้องวันนี้ก็พบกับซาโปซิโยวันทาตะโกบนาเงินใส่กับบ่มี
มีอยู่สองสองพันบาท
โอ้คนมาแบ่งไอ้ดิ
เอ๊ขี่ตัวเขาจะดีใจวันนี้วันนี้กูได้เงิน
ตัวเอียงเลย
อู้อ่าเอ้ยแม่นบ่
เนี่ยว่า อันนี้มาเอาเจียวของไปผากเด้อบ่อยู่
มาเอาเงินเด้อ
มาเอาเงินเด้อปู้ต่อไปมันไว้
แต่แม่กูไปอยู่ตัว คุณคุณมาอ่าน
หมดเงินนี่ไว้เป็นไว้
บ่ว่าไปเลย
เออ เออนะเอาโปรเห็ดคักวะ
ไม่ขาดบางน้ำหูกูไม่เคยได้
เอาอันนี้นี่
บ่ขาดบังเท่ากับบ่ผิดบัง เอามายังเปื่อนตัวเปื่อน
เออ
กูขาดแล้วไอ้ตรง
ห้องไว้
ตา
หมูมองไม่ไหวเด้อเจ๋เลย
เออเจ้าโอ้ใส่แว่น
ยินว่าเจ๋มองไม่ไหว
โอ้ ยขอว่าเผือ
คิดเรื่องจังเนาะ
ใส่แบบนี้บ่
นี่ว่าเพชรดิ
นิดอยู่แน่เนาะ
ไปพี่น้องแล้วพอก่อนซ้ำนี่นะมันสิติดเดือง
พวกกูท่า
ตอนนี้ก็มาบ่แล้วเนาะพี่น้องเอาก็มาสู้สิลงเอาปลาเนาะ
บัดมามาเด้อ
เพราะว่ามัน
พี่ต่อสิกลับวันที่สิบห้า
ต้องปิ้งปลาน้ำ
สบายดีจังไดบ้างเอ
ปลาสวัสดีครับเบนพี่ต่อเมื่อได้กลับ
คนละสิบห้า
ให้สิมาพอดีพร้อมกันสนะ
ลงมาแตาสวรรค์นี่แหละ เออ
อ๋อพี่ต่อสิกลับวันที่สิบห้าบ่
แม่น
แม่นพอดีไปพร้อมกันเนาะ
มื้ออื่นสิไปสวรรค์ไปส่งเพิ่นไว้แล้วก็สิลงมา
หมอเขา
ถ้าสมมติบัดมามาเด้อ
เล่นปากเซ่จักมือก็สิเมื่อ
เขามาครับมา มานี่เอาขี่รถมา
บ่บัดมาสิจ้างเรามาส่งหอดสอง
เออ
ให้เรามาส่งหอดบ้านเลยว่าซั่น
โอ้
ต่อราคาแล้วติ
ต้องค่า
เท่าไรมาส่งหอด
ถ้าบ่ค่าก็มา
มาส่งหอดบ้านหอดจักพันนี่ห้าร้อยพ่อบ่
โอ้
ห้าร้อยเหรียญ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยเหรียญได้เด้อมาทันทีเลย
ไปกับผู้นี้เข้าไปชิมหากับผู้นี้ไปพร้อมกันเนาะ
บ่ว่าวัน
เอ๊ะจังว่ากันไปโลดถ้ามามันมามันบ่มีปัญหาดอก
วันที่สิบแปด วันที่สิบแปด
ไม่ส่งก็ได้
ที่สิบแปดนี่สิจ้างนะ
ข่อยบ่ได้ยาก
ยันขั้นบานยะกับ
ไม่ใช่แล้วว่า
ข่อยบ่ได้ยาก
ยัง
จ้างจะมาส่ง
เออข่อยบ่ได้ยากนะ
อืม
พอดีสามสิบไปน้ำเจ้าเลยสามสิบสิบห้า
ไปพี่น้องได้เขาสิลงกับปลาเนาะ เดี๋ยวนี่แฮนี่
ก่อย
ตอนนี้
ตอนไอ้มา
น้องอาโปกำลัง
เดี๋ยวเล่นว่าทางอะไร
ปีกเป็ดพี่น้อง
แม่น
คุยกับหนาจบตางามปีกเป็ดคือแหล่แท้
โอ้ยมันเป็นปกติอยู่แล้วผิดกันย่ามได้
โอ
เออ
หนักตอนนั้น้
ไพ่เป็นแห้งโพดอะไรวะ
เดี๋ยวมันก็คอยไอเอเชียมัน
กระเทียมได้น่ะ
ฮะ
กระเทียมได้น่ะ
เที่ยงยังรู้เลย
กระเทียมตะกน
เฮ็ดจังได๋
อ๋อมันคือเป็นอย่างนี้
ทำแข้งใส่ดิ
เชื่อมแบบใหม่
กระเทียมแบบแบบอันกระเทียมโทนเด้
แม่นสบอ
เออ
กระเทียมโทนมันบ่มีกลิ่น
ไปหนึ่ง
ได้อยู่เนาะสำนี้เนาะ
เออ
อืมพวกเลย
เฮาก็
เออน่ะจังบ่กลัว
ค่อยๆเอาเขาที่มันก็เบิดออกให้
สำหรับเป็ดเด้ถ่ายเลย
อืม
กินได้ด้วย
คือบอกแนวน่ะ
ที่ฝากซื้อของ
ตอนนี้เราก็สิปิ้งปลาพี่น้อง เอาไปเอาบานแหงกับบาซุกมาของใหญ่เนาะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยตกแล้วอะโป
เออเออ
อืมเอาเหี่ยวใส่
โอเค โอเคฝ้าวมาหัน
แห้งโพด
เออเออ
ตีมันก็จะจานลงปิดมาให้กูเลยนะ
นี่
โอนเงินบ่บ่มีเงินอีหลีนั่น
เตือน
เกลียดอยู่ดี
บอบอเตือนมันนะของน้อยยืนมากเอาเสียงหนังเฮียงหน่อย
กูนั่งแน่บ่ได้ขับ
โอ้โอ้โอ้
บ่ได้ตำบ่หมังหงเนี่ยฮะ
ถ้าหาสิตามมันเลยปะนาง
ไปซอยดู
จอยโดดได้เนี่ยเอามา
เอาไปอัน
ซอยซอย
เอาไปสีข้าวหัดสีตำ
นั้นเด้ครับวะ เดี๋ยวไปลองแพะครับวะ
แช่เย็นเลยก็ได้ เอาไปลองแค่บ่ ใช้แช่เย็นเลยก็ได้
ซอยโดนก็ตามน้อยหนึงตามก็ปีนไป
ปิ้งปลาเนี่ยสิกินอีหยังเนี่ย
คุณก็สมองรุ่งได้เลย
เนี่ยตีบ บอกตี
หอนถ้ายังอยู่บ่ได้เพิ่นแบบเคยอยู่หนาวแฮง
เปิดแปลง
ปาด
ครับ
เป็ดเบา
มะนาว
แล้ว
สากล
มะนาว
เป็นเมืองหนาวเนาะ
อืมครับ
กินกับอันนั้นเนาะ
ไปกินกัน
ตอนนั้นมาถือ
อืม
ยามฝนบ่
เดือนสิบเอ็ด
ตอน เดือนสิบเอ็ดเนาะพอดีปลายฝนเออยามเดือนสิบเอ็ดหาอากาศ
พอดีช่วงเกี่ยวเขาวหน้าปีนะ
พออยู่ได้อยู่ อืมก็เกี่ยวเขาได้สวย อืม
อะผักซุปเอาไป
ตอนนี้เขาก็มาลองแพเนาะพี่น้องผ้าไอ้บุญสู้แต่ว่า ไอ้บิกใหญ่มาลินลองเฮือลินบรรยากาศตอนแรกมันต่างๆพี่น้องเอ้ยโคตรม่วน
เด้เด้เดือด
มีเบาน้อยเบาซุกเบาคำซีไอเจีย
ไปล้างไปล้าง
แล้วก็
พูดทางไหนพูดทางไหน
ไอเชน
ไปดีเด้อ
เออ
เอาบักเข้มเบส
ไอบุญสู้เนาะแล้วก็เมียครบ
ไอไอเชี่ย
ครบครบพี่น้องเอ้ย
ไปยาวผมว่าถือแต่ทีนี้เป็นรถเรื่องของการด้วย
โดดด้วยโดดด้วย
โอ้ยโอ้ย
มีใครเห็นเนาะ
เฮ็ด
It's warm. น้ำอุ่นๆ
จับได้
ปีนไหนวะเฮา
เฮ็ดโอ้
เอามันลงมาเสยเบิ่งมันดีๆแล้วไอ้บิ๊กน่ะมันก็เกิดมา
โอ้ทายยังดี
มาเป็นสิโดดอ่ะ
เอง
บ่ได้ได้มัน
บ่ได้มันเลิก
ขึ้นไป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 
มามาจับเลยมันเลิกจีเบิ้งตีนจะถึงเหรอ
ยับมันมา
คือบ่ติดป่ะ
เข้มเบะ
มันต้องมีใหม่ดิมาใหม่ไอ้เส้นใหม่มาใหม่ใหม่หัวเหือนี่
ยับบักเข้มเบะมาเบิ่งฮะ
โอ้เลย
ดูจนหินเด้งก็ว่าติดได้นั่นนี่
เนี่ย เอาใหม่ชนะมันจัง
ได้ได้ได้อันนี้ได้ไอ้เจ๊ได้ได้
บรรยากาศม่วนพี่น้องเอ้ย
เจียเอ้ยเจียเอ้ย มันขามันสั่นเนาะขามันสั่นเนี่ยมันลอยบ่ไหล
น้ำใจต้นนี่มึงอ่ะ
จมโลกจมโลก
ตอนนั้นมันแล่นหากูค่ะ
จมโลกจมโลก
กูหลินหน้าอยู่มันโดดลงน้องน้ำกูลอยบอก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 
กินอะไรแล้วเว้ย
พอยคิดว่าขามันสั่นแล้วแต่มันลอยบ่แห้งกูได้ฮะอีน้อย
เบิ่งเบิ่งไง
โอ้เห็นแต่ในโทร
นี่นี่นะเบิ่งนี่นี่มาเบิ่งนี่วะนี่โอ้โธ
โอ้เห็นแต่ในโทรทัศน์เฮ้ย
บ่บ่แต่นอนขึ้นบ่มีแค่นี้นะ
บรรยากาศอยู่บ้านต่างๆพี่น้องเอ้ยเป็นสิตกคู่เนาะถือว่าบรรยากาศดีแฮะ
หมดบ่บ่ได้บ่ได้มันเดิก
ลอยบ่ได้
มันเดิกคุณจะนู้น
มัน
ไปเลยติดเด้อเฮ้ย
กินแล้วกินแล้ว
โอ้คักคัก
ได้เมียแท้บ้าน
ไผ
ไป
เออนั่นเนาะ
เออมามาเสียนี่ตาเนี่ย
น้ำน้
น้ำเบี้ยนี่แหละ
เออผมมีก็เอาน้ำ
เอ่อ
เอาเอาใส่ตุน
เอาน้ำหมักน้อยๆเด้บ่เอื้อยใส่ไป
ขอเอาขอได้ได้ของนี่หน่อย
น้อยๆ
อันนี้เอาห้องเลยเอ้ยซูดทาน
บ้านกันความมาแล้วนี่
เอากูก็บ่ได้จ้องกูบ่ได้จับ
พลิกหน้าลงมาแล้วเอามาเอามาปล่อย
ยังมันได้ดิถ้ามันหักขาได้
เนี่ยมันบ่ได้หนักเออมึงลองจับแม่น่ะเออ
มานี่นะ ไปไปเอาปะปะปะ
มันบ่ได้เป็นนะนี่จ้าหันอันนี้ก็บ่
ว่ามันโตแน่นอน
ไปคืนไป
ให้จับอันนี้ก็
คืนไป
เอาจ้องนี่มึงมึงก็สิดึงอันนี้ดู
เออคันดินแถวนี้จับได้อยู่กูฮะ
เออจับท้ายแถวนี่เออไปไกล
พ่อเนาะมาดินเพื่อนเนาะ
บ่อันนี้มัน
นั่นนี่บ่ว่าหน่อย
เคยไปดีเทือเดียว
ได้เจอเราว่าว่าก็เนาะเอาให้เป็นโลกน้องให้
โอ้ตาย พอบาปแล้วขนาดบ่เอ เป็นหยังเดี๋ยวนี้
มึงติดตามอีกโคกหนึ่งก่อนมึงตำบ่สะ
สมเนาะ
มึงตำบ่สะว่าหยอกมึงเอามึงไปไปเนาะ
ป้าแม่งจะกินกะ
ที่ตำ
แล้วเฮาได้
ตอนนั้นแบบอันนี้เด้บ่ฮู้คือกัน
เมื่อยแล้วเนาะในนั้นเนาะ
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว
ลอยเชิญเบิดเถอะเอาลอยในน้ำโอ้ลงไปถ้าพื้นตีนนี่เย็นหน่อยถ้าถึงยังร้อนอยู่
นอนนอน เย็นให้เรา
เดี๋ยว
เย็นแห้งเลยเนาะ
เอาถ้วยไหมเป็นหยัง
เถื่อเก้าอะนะ
ถ่ายได้แล้วก่อนตัวได้ในเจีย